อ่าสวัสดีเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วกับผมเชฟปูนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูปูผัดผงกะหรี่นะครับแล้วผมมีเรื่องเล่าของปูผัดผงกะหรี่มาให้ฟังด้วยนะครับวันนี้ที่เลือกทำเมนูนี้เพราะว่าหนึ่งเลยตอนนี้ปูราคาถูกนะไม่ค่อยมีคนกินหรือไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวก็ไม่รู้แต่ว่าราคาถูกนะครับเลยอุดหนุนแม่ค้าเขาซะหน่อยมีคนหลายคนเข้าใจผิดนะครับคิดว่าปูผัดผงกะหรี่เนี่ยเป็นเมนูอาหารจากฮ่องกงเป็นสูตรจากต่างประเทศแต่จริงๆไม่ใช่นะครับปูผัดผงกะหรี่เป็นเมนูที่เชฟคนไทยคิดนะครับแล้วไปดังที่ต่างประเทศฉะนั้นเมนูนี้เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของเรา อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นเราไปดูปูกันก่อนแล้วเดี๋ยวทำไปจะเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องนี้นี่ปูนะครับวันนี้เป็นปูม้านี่ เรามาคุยเรื่องปูกันนิดนึงสมมุติว่าเราไปซื้อปูนะเราจะดูว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเราดูที่ตะปิ้งเนี่ยเห็นไหมนี่ตะปิ้งนะถ้าตะปิ้งใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือเป็นตัวเมียนะถ้าตะปิ้งเขาเนี่ยมันแหลมๆอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นตัวผู้มีผลยังไงมีผลก็คือถ้าเป็นตัวเมียมันจะมีไข่ไงแต่เนื้อจะแน่นสู้ตัวผู้ไม่ได้แต่ถ้าเลือกตัวผู้ก็ไม่มีไข่แต่เนื้อแน่นแล้วก็หวานกว่าแล้วก็ไซส์ปูเนี่ยส่วนมากแล้วที่เขาเลือกเอามาใช้ทำกันนะครับมันก็ควรจะอยู่ประมาณสักสี่ตัวกิโลหรือห้าตัวกิโลเนี่ยเป็นไซส์ที่เหมาะสมนะใหญ่กว่านี้ก็ไม่ไหวบางคนบอกปูตัวใหญ่แล้วเนื้อจะแน่นเข้าใจผิดนะครับใหญ่กว่านี้บางทีเนื้อมันก็หลวมจะดูได้ยังไงว่าปูเนี่ยเนื้อมันแน่นหรือเปล่านี่นะถ้าเป็นปูเป็นๆนะอันนี้ยังเป็นอยู่นะอ่ายังไม่ตายนะดู กันเชียงเนี่ยกันเชียงนะถ้าดึงไปปุ๊บเนี่ยมันจะดึงมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะสู้มือเห็นไหมมันจะดึงกลับเนี่ยอย่างเงี้ยก็แสดงว่าปูเนี่ยแข็งแรงอยู่นะครับเนื้อมีโอกาสที่จะแน่นแล้วก็หวานมากกว่านะครับแต่ถ้าดึงมาหงอยหงอยอย่างเงี้ยแสดงว่าปูมันถูกขังมานานแล้วพอมันถูกขังมานานเป็นไงมันไม่ได้กินอาหารเนี่ยพอมันไม่ได้กินอาหารเนื้อมันก็จะหลวมหลวมโคกๆนะนี่นี่เป็นวิธีการดูอันนี้ยังเป็นอยู่นะเป็นทุกตัวแหละตอนซื้อมานะครับ ตอนแรกเอาตะปิ้งออกก่อน นี่นี่ตัวนี้ตัวผู้นะ เอานมออก นี่นะ เวลาตัดขาเนี่ยออกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีข้อต่อแล้วเวลาเราจะดูดเนื้อออกมาเวลาเนื้อมันสุกเราดูดออกมาเนี่ยมันก็จะได้เป็นเนื้อเป็นริมๆเลยนะเนี่ยตัดให้เป็นแบบนี้ไม่ต้องกลัวมันเละนะเดี๋ยวมันสุกเนื้อมันจะ firm ขึ้นมาเองกล้ามนี่เดี๋ยวเห็นชัดๆเลยตัดตรงข้อต่อนี้หนึ่ง สองตรงปลายสามถ้าไม่ตัดตรงปลายนี้เนี่ยดูดเนื้อยากนะตัดแบบนี้เสร็จปุ๊บพอสุกเนี่ยเราดูดออกมาเนี่ยจากทางที่ใหญ่เขาเรียกว่าอะไร ปล้องที่มันใหญ่กว่าเนื้อก็จะหลุดออกมาเป็นก้อนนะบางคนเข้าใจผิดไงไปดูดฝั่งนี้มันก็ไม่ออกก็ที เนื้อมันชิ้นใหญ่ใช่ป่ะไปดูดทางเล็กเนี่ยมันก็ไม่ออกก็ทีข้างในมันเป็นลักษณะนี้ก็คือจากเล็กมาหาใหญ่ท่อมันอะจากเล็กมาหาใหญ่ฉะนั้นเราก็ต้องเอาเนื้อออกทางฝั่งที่มันเป็นช่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะสอง part หนึ่งก็คือผักที่เราใช้ในวันนี้สองก็คือเครื่องปรุงอย่างที่ผมบอกผมว่าผัดผงกะหรี่เนี่ยถ้าเกิดใครมาบอกบอกว่าเนี่ยเป็นสูตรของเชฟฮ่องกงนะไอคนนั้นโกหกจริงๆไม่ใช่เป็นสูตรของเชฟคนไทยนะครับแล้วก็ไปโด่งดังอยู่ที่ต่างประเทศถ้าเกิดเป็นสิงคโปร์หรือว่าฮ่องกงเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรนะ chili crab chili crab หรือว่าเป็นเหมือนแบบเหมือนเหมือนปูผัดพริกอะไรอย่างเงี้ยนะสูตรคล้ายๆกันทีนี้ผักที่เราจะใส่เนี่ยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเพราะว่ามันมีตั้งแต่สูตรที่ใส่พวกพริกสามสีหอมใหญ่แครอทบางคนเห็นไหมเคยเห็นไหมบางคนก็ไม่ทำแบบนั้นบางคนก็เป็นปูมาเป็นตัวนะแล้วน้ำกะหรี่ก็มาแบบเป็นโครนราดอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างนี้ก่อนวันนี้ผมใส่ใช้หอมใหญ่นะครับหอมใหญ่เนี่ยเราหั่นหกหั่นหกทำยังไงครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งนะง่ายๆเลยนี่หั่นแบบภัตตาคารเลยนะเฉียงขวาเฉียงขวาหนึ่งหมุนหอมใหญ่ เฉียงขวาอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ครึ่งหนึ่ง ปั๊บ เสร็จแล้วนี่ก็จะได้หอมใหญ่นี่เหมือนภัตตาคารเลยเป็นแบบนี้นะมีเล็กมีใหญ่บ้างปนเปกันไปบ้างแล้วแต่นี่ดูใส่กระมังแบบนี้ปึ๊บนี่นะเมื่อกี้มันยังติดกันอยู่นะไม่ต้องไปสนใจมันฝา เสร็จแล้วเห็นไหมไม่ต้องมานั่งแกะ <laughs> บางคนนี่เห็นอิบอกให้หั่นหอมใหญ่ผัดผงกะหรี่หน่อยผ่านไปยี่สิบนาทีเดินไปถามเฮ้ยทำอะไรอยู่วะอ๋อผมกำลังแกะหอมใหญ่อยู่ครับ ไม่ต้องใส่กระมังได้เลยอ่าสำหรับผักที่จะใช้ในวันนี้นะครับหอมใหญ่ กระเทียมพริกชี้ฟ้าแดงต้นหอมขึ้นช่าย อ่าตอนนี้นะครับจะมาดูในส่วนของการทำนะครับมาดูเครื่องปรุงกันนิดหน่อยนะครับเครื่องปรุงนี้ผมมีไข่ไก่นะผมใส่น้ำมันพริกเผาลงไปในไข่ไก่เตรียมไว้ก่อนเลย นะครับ อืมบางคนจะใช้น้ำพริกเผาก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เลยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนมข้นจืดนมข้นจืดเนี่ยคือเป็นเป็นสูตรปกติที่คนทั่วไปใช้นะครับแยกก่อนนะนมสดก็คือนมสดนมข้นจืดมีความมันมากขึ้นกว่าเดิมแต่สูตรในภัตตาคารใช้ส่วนมากเขาจะไม่ใช้นมข้นจืดนะครับเขาจะใช้วิปปิ้งครีมจะเป็นวิปปิ้งครีมแบบใสหน่อยก็คือจะมีความแน่นมากกว่านมข้นจืดขึ้นมานิดนึงเพราะมันจะทำให้เกิดความมันนะครับแล้วก็เขาเรียกกันว่าครีมมี่ซึ่งเวลาเราไปแกะสูตรเขาว่าบางทีเรางงเฮ้ยเราก็ใส่นมข้นจืดเหมือนกันทำไมกลิ่นรสไม่ได้เหมือนเขาเลยไม่ใช่นะครับเขาใช้วิปปิ้งครีมนะฮะ อ่ะต่อมานี้ผงกะหรี่นะครับผงกะหรี่เนี่ยถ้าเป็นบ้านเราส่วนมากเราจะรู้จักกันเป็น กระปุกที่ขายก็คือตาปืนไขว้ใช่ไหมแต่ผงกะหรี่ที่ผมชอบมากที่สุดเลยมันจะเป็นผงกะหรี่ของอินเดียมันจะมีกลิ่นมาซาล่าหน่อยๆอันนี้แล้วแต่คนชอบแต่อันเนี้ยผมชอบมากก็คือเป็นผงกะหรี่แบบของอินเดียนะชอบแบบไหนก็ไปไปซื้อมาใช้อันนี้น้ำตาลทรายนะครับเหล้าจีนวันนี้เราไม่ใช้เป็นเหล้าจีนใช้สาเกนะครับเพราะว่าเหล้าจีนไม่มีลืมเอามาใช้สาเกแทนฉะนั้นก็ลดความหวานของน้ำตาลลงหน่อยน้ำมันหอยนี่น้ำมันหอยนะพูดทีเดียวนะเพราะเดี๋ยวจะทำทีเดียวเลยซีอิ๊วขาวบางคนบอกว่าซีอิ๊วขาวยี่ห้อไหนก็เหมือนกันอันนี้ผมบอกเลยไม่เหมือนกันนะครับจะดูว่าซีอิ๊วดีไม่ดีเนี่ยดูที่ฝามันถ้าเป็นสีเหลืองสีทองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นซีอิ๊วที่หมักน้ำแรกนะ ลดหลั่นลงมาก็จะเป็นพวกสีแดงสีเขียวสีขาวเพราะว่ามันเอากากถั่วเนี่ยมาหมักซ้ำไงมาหมักซ้ำนะฉะนั้นไม่เหมือนกันซีอิ๊วขาวที่ดีมันจะต้องมีกลิ่นหอมและเค็มน้อยจำไว้เลยดีไม่ดีเนี่ยคือถ้าซีอิ๊วขาวที่ซื้อตามท้องตลาดเนี่ยนะส่วนมากมันจะเค็มเยอะหอมน้อย นะซีอิ๊วขาวดีจะต้องมีกลิ่นหอมเยอะและเค็มน้อยน้ำมันงาใช้น้ำมันงาญี่ปุ่นนะครับพริกไทยป่นอ่าเดี๋ยวไปดูทำตอนทำพร้อมๆกันมาอ่าเริ่มต้นนะใส่น้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวด้วยแหละหอมๆหน่อยแล้วก็จะเพิ่มกระเทียมไป นะครับ ไอปู เหล้าจีนนะแต่วันนี้ไม่มีเหล้าจีนก็ใส่สาเกได้ โอเค ทิ้งให้มันสุกแป๊บหนึ่งก่อนนี่เปิดมาดูโอ้โหสุกเลยนะสุกเสร็จแล้วเราก็เสาไม่ใช่ไม่ใช่มุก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 สุกเสร็จแล้วปรุงรสด้วยผงกะหรี่ นะครับ ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น น้ำซุปใส่เยอะเลย ใส่นิดเดียวไม่ได้นะใส่นิดเดียวมันจะผงกะหรี่มันจะไม่กลายเป็นครีมนะ คราวนี้ก็ผัดให้มันเข้ากันก่อน ใส่หอมใหญ่ แล้วเดี๋ยวปิดฝาให้หอมใหญ่มันสุก หอมใหญ่เริ่มสุกนะใส่ครีม นมข้นจืดนะลืมไปปกติใส่ครีมแป้งมันฮ่องกงใส่ไปหน่อย นี่ ใส่ไข่ วับ คราวนี้ต้องใจเย็นพอใส่ลงไปแล้วต้องใจเย็นละ ใจร้อนมันไม่เป็นตัว เห็นไหม สูตรนี้มันจะทำให้ไข่เป็น เป็นครีมแบบนี้เลยนี่เป็นครีมอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ต้นหอม พริกชี้ฟ้าแดง ขึ้นช่าย เสร็จแล้ว เดี๋ยวจัดลงจานนะรู้เลยเหมือนภัตตาคารเลยเป็นครีมครีม มันจะไม่เหมือนได้ไงกับสูตรภัตตาคาร
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากสุดยอดสุดยอดขนาดหอมหัวใหญ่ยังอร่อยเลยค่ะ
<laughs> ของแย่งอร่อยเลยคุณแม่ว่าไว้
หอมหัวใหญ่ยังอร่อย อร่อยมาก
อืม
อืม
ปูผัดผงกะหรี่สูตรแบบภัตตาคารทำเองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กินกินจริงๆให้ดูนี่ ไม่มีทำเป็นจานนะนี่กะละมังนะ แม่เมื่อกี้แม่กินไปกี่ไปแม่กินหมดไปแล้วหนึ่งกะละมัง <laughs> เป็นไงอร่อยไหมแม่ เยี่ยมเห็นไหมเหมือนสูตรภัตตาคารไหมสูตรภัตตาคารนะฝากติดตามด้วยนะปูผัดผงกะหรี่สูตรภัตตาคารนะ อืมน้ำเยิ้มๆอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้นะ